สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ วันนี้เราจะมาลองเอาชีวิตรอดกันดูสักนิดหนึ่งนะครับ มีน้องบอกว่าไข่มุกมันหายากมากพี่นะครับ ในการจะสร้างเครื่องทำออกซิเจนนะ เออ เดี๋ยวเราจะลองดูนะครับ เดี๋ยวเราจะลองดูนะ พี่ก็จะเข้าสู่ Play Mode นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะไปไล่ทุบดูนะครับ เราก็ต้องมาทุบหอยนี้นะครับทุกคนครับ เราก็จะได้ Giant Scallop นะครับคำอธิบายบอกว่าถ้ามันอยู่ในน้ำมันอาจจะเปิดออกมานะทุกคนนะ โอเคนะครับ เราก็เอาไปวางไว้ในน้ำครับ เสร็จแล้วก็รอมันอ้านะทุกคนนะ นี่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 เห็นไหมมันอ้าครับทุกคนครับ เวลาอยู่ในน้ำมันอ้า เราก็ไปสำรวจดูนะครับ ว่ามันจะมีหรือเปล่านะครับ คือจริงๆแล้วเราควรจะ เฮ้ยนั่นนั่นนั่นพี่เห็นละสองอันนี่ไง ไม่เห็นยากเลย เนี่ยเราก็เดินมาคลิกขวาเก็บนะครับ เราก็จะได้หอยมุกมาสองอัน โอ้ยจะตายแล้วจะตายแล้ว พี่จะลองดำลงไปหาอีกสักรอบนึงนะครับ ทุกคนครับทำไมแบบพี่เจอง่ายอย่างนี้อ่ะปลาปีกบินก็อยู่แถวๆน้ำที่ตื้นที่ก็มีนะครับ โอ้ถ้าช้าไปปูมันจะมากินนะครับเนี่ยเห็นไหมเออถ้ามันอ้าแล้วเราต้องรีบมาเก็บครับ ถ้าเราทิ้งไว้นานปูมันจะมากินเห็นไหมทุกคน เนี่ยเห็นไหมพี่ก็เจอเรื่อยๆนะพี่เจอเรื่อยๆไม่ได้หายากไม่ได้หายาก อืมอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับ ไข่มุกเราได้แล้วนะทุกคนนะไข่มุกเราได้แล้ว โอเคเกือบตายนะครับ ความจริงพี่ว่าพี่มีวิธีนะ เราเอาน้ำน่ะมาเทไว้ครับทุกคนครับ เดี๋ยวนี้มันไม่มีถังน้ำแล้วนะ เราใช้แค่ขวดแก้วนะครับใช้แค่ขวดแบบนี้ เออ ก็สามารถแบบมาตักเอาน้ำได้นะครับ แล้วก็เอามาเทได้เลยเนาะ ไม่ต้องมีถังนุ้งถังน้ำแล้วนะครับ ถังน้ำรุ่นเอาออกไปละ ส่วนลาวาต้องใช้กระบวยอยู่นะ ต้องใช้กระบวยอยู่ ไม่แน่ใจว่าเป็นกระบวยไทเทเนียมหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวพี่ก็จะไปเอาหอยนะทุกคนนะ มาวางไว้ในบ่อน้ำนี้ คิดว่ามันอ้าได้นะ เออ เราก็ไปขุดเอาหอยมาครับ มาเลี้ยงนะ มันจะกินที่หน่อยนะครับ ประมาณสี่ช่องนะ เพราะฉะนั้นเราเอาวางไว้ดีๆนะครับ เออ ไม่ให้มันแบบซ้อนทับกัน อ่ะ แบบนี้นะครับ พี่มีหอยสองตัวอยู่ในบ่อเลี้ยงหอยพี่นะ ระหว่างนั้นนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปหาของอย่างอื่นที่จะต้องมาใช้นะ ในการคราฟ เอ่อ ถังออกซิเจนของเรานะ อย่างแรกเลยเราต้องมีเตาเผาเหล็กนะครับ อ่ะ เราก็มาทำการคราฟเนาะ เออ นี่ครับ พี่มีทรายอยู่นะครับ มันใช้ทรายหนึ่งบล็อกนะทุกคนนะ ในการคราฟออกมาเป็นผงทรายละเอียดนะครับ เราก็คราฟผงทรายออกมานะทุกคนนะ สักยี่สิบอันนะครับ อืม พอหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองดูก่อนนะ เสร็จแล้วพี่ก็เอาผงทรายนะครับ ใช้ผงทรายนะทุกคนนะ ใช้ทรายก้อนไม่ได้นะครับ เราก็เอาผงทรายมาเผาแบบนี้ทุกคน ใส่ไม้เข้าไปนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะได้เป็นกระจกออกมานั่นเองนะ นี่ครับช่วงระหว่างรอ เดี๋ยวนะหอยเรามันอ้าออกมาแล้วกลายเป็นปู โอ้หอยที่เราไปจับมาครับมันอ้าออกมาแล้ว มันสุ่มได้ปูครับ เราก็ใช้วิธี อ่าจัดการปูไปก่อนนะทุกคนนะ เออ เสร็จแล้วก็เอาหอยวางลงไปใหม่นะครับ แบบนี้นะทุกคนนะ แล้วเดี๋ยวรอก็สุ่ม รอให้มันสุ่มออกมาเป็นอย่างอื่นใหม่นะครับ ตายเพราะจมน้ำอีกแล้ว เอ้ย ระบบจมน้ำมันอันตรายขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่าเนี่ย เอาละทุกคนเสร็จแล้วพี่ก็ได้กระจกมานะครับ อ่ะพี่มีกระจกแล้วนะทุกคนนะ กระจกเราจะไปคราฟเป็นอะไรได้บ้างนะครับ นอกจากขวดนะทุกคนนะ อืม นี่นะครับแม้เราเอามาคราฟเป็นขวดได้นะครับ โดยใช้ไม้นะทุกคนนะ ก็เอาขวดนี้ไปตักนุ้งตักน้ำได้นะครับ ไม่ต้องมีถังน้ำแล้วนะครับ แต่สิ่งที่เราอยากได้จริงๆคือตัวนี้นะ เราจะต้องมีแร่ทองแดงนะครับ แล้วก็แร่ปะการังแล้วก็ไม้นะครับ ในการคราฟสิ่งนี้นะครับ ส่วนถังตรงนี้เราใช้กระจกสี่อัน แล้วก็ใช้ใช้แร่ทองแดงนะครับ โอเค แมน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 แรบนะครับทุกคนครับ อ่ะพี่ก็ได้ไม้ drop ลงมาเพียบนะทุกคนนะ ตอนที่ตัดต้นไม้แล้วได้ไม้เป็นแบบนี้เหรอ ได้เป็น timber นะครับทุกคนครับ เออ มันไม่ได้เป็นบล็อกไม้ที่เอาไปวาง วางสร้างบ้านได้แล้วนะทุกคนนะ เออ มันกลายเป็น timber หมดเลยนะครับ หรือเป็นเพราะเป็นต้นนี้หรือเปล่า ขอขอทดสอบหน่อยนะทุกคนนะ ไปลองตัดไม้อย่างอื่นดูหน่อยนะครับ ทำไมมันตัดแล้วมันได้เป็นแบบนี้นะครับ หรือว่าอาจจะต้องรออัปเดต ได้ยินว่าอีกประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับ เกี่ยวกับอ่าท่อนมุ้งท่อนไม้เนี่ยที่ มันมีโมปัญหาเรื่องการวางการอะไรอย่างเงี้ย เขาบอกว่าเดี๋ยวเขากำลังทำอยู่นะครับ เดี๋ยวจะมีอัปเดตตามมาอยู่นะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ดูดูไปก่อนนะครับ เรียบร้อยครับ โอ้ยมันออกมาเป็น timber หมดเลยนะเวอร์ชันปัจจุบันนะครับ เออ ได้ใบมุ้งใบไม้ด้วยนะ ตัดต้นไม้นะครับ ได้กิ่งไม้นะครับ แล้วก็ได้ timber นะครับ ตอนนี้ตัดต้นไม้ได้ของแบบนี้นะ เออ ได้ของแบบนี้ได้ใบไม้ได้อะไรมาก็ไม่รู้นะครับ แต่เดี๋ยวอนาคตอาจจะมีอัปเดตเพิ่มเติมนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งตกใจนะ อย่าเพิ่งตกใจ แร่ทองแดงนะครับ ยังอยู่ใต้ดินเหมือนเดิมนะ สามารถลงไปขุดได้นะครับ อันนี้ก็ขุดแล้วก็เอามาหลอมเหมือนเดิมเนาะ เออ เพราะฉะนั้นเรามีแร่อย่างเงี้ยเยอะอยู่แล้วนะครับ ไม่มีปัญหานะ อ่า ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการขุดเอาแนวปะการังอะนะ เราก็ว่ายน้ำลงมาครับเนี่ย ในแนวปะการังมันจะมีหินที่เป็นหิน เอ่อ สีแปลกๆตรงนี้อยู่นะครับ เปลี่ยนมุมกล้องหน่อยนะ อ่า แบบนี้นะครับ เห็นไหม ให้เราขุดเอาหินพวกนี้ไปครับทุกคนครับ นี่ก็คือหินปะการังเนาะ เราก็ขุดไปครับ สีแดงนี้ใช้ได้ไหมเออสีแดงขุดออกมาก็เป็น แบบเดียวกันนะครับเออสีอะไรก็ขุดออกมาได้เลยนะครับมันทำไว้สวยเฉยๆนะ อ่าเสร็จแล้วนะครับทุกคนครับ เราก็สามารถคราฟได้แล้วเห็นไหมเออเครื่องทำออกซิเจนนะครับเราก็คราฟมาเลยหนึ่งเครื่องนะครับเสร็จแล้วถังออกซิเจนนะครับเราต้องคราฟมาสองอัน ก็ดูกระจกครับกระจกเราน่าจะเรียบร้อยละ คราฟถังออกซิเจนมาอีกหนึ่งอันนะครับอ่าโอเคนะครับเสร็จแล้วก็เอาเครื่องผลิตออกซิเจนนะครับวางไว้ อ่าพอวางเสร็จนะครับทุกคนครับนี่สิ่งที่พิเศษนะครับก็คือเราสามารถใช้ใบไม้นะครับ เออไม่ต้องใช้ผลออกซิออกซิเจนในฮอลลัสแล้วนะไม่ต้องไม่ต้องแบบขึ้นยานอวกาศไปต่างดาวครับเอาใบไม้มาเผาเอาก็ได้เห็นไหมทุกคนเราเอาใบไม้ยัดลงไปครับแล้วก็เอาที่เหลือนะครับเศษที่เหลือก็เอามาเป็นเชื้อเพลิงครับเผาแบบนี้นะอืมโอ้แต่อย่าลืมว่าต้องเอา ถังนะครับใส่ข้างบนก่อนนะครับเดี๋ยวมันออกซิเจนมันรั่วออกนะครับเออ แล้วก็ร้อยมันถึงร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับทุกคนครับร้อยมันถึงร้อยเปอร์เซ็นต์เผาไปเรื่อยๆแบบนี้นะ มันก็จะขึ้นมาทีละ เท่าไหร่เนี่ย สิบนะครับใบไม้ใบหนึ่งขึ้นสิบนะครับต้องใช้สามร้อยหมายความว่าเราต้องใช้ใบไม้สามสิบใบนะครับสามสิบใบ ใส่เข้าไปเลยนะครับทุกคนครับนี่พี่ก็ใส่เข้าไปหนึ่งกองเลยนะหกสิบสี่นะครับ แล้วเดี๋ยวจะเอาแท่งไม้นี้ใส่ลงไปในนี้นะครับ ส่วนหอยนะครับออกมาเป็นปูอีกแล้วครับ เอ๊ะหรือว่ามันออกมาแล้วเราช้าไป มันเลยได้เป็นปูมาแทน มีบั๊กด้วยครับทุกคนครับเมื่อกี้คือใส่ถังออกซิเจนอยู่ดีๆถังออกซิเจนหายไปต่อหน้าต่อตาครับ งงมากครับมาอีกถังนึงก็ได้ เฮ้ยเมื่อกี้มันขึ้นถังแล้วอะอยู่ดีๆมันหายไปเฉยเออมันมีอย่างนี้ด้วยนะทุกคนต้องระวังด้วยนะครับ มันมันบั๊กอยู่อยู่ดีมันก็สร้างโดมครับเออมันสร้างโดมออกซิเจนแล้วถังออกซิเจนเรามันหายไปเฉยเลยนะเออมันเป็นบั๊กนะครับอันนี้เห็นชัดเลยบั๊กแน่ๆ อ่าโอเคครับมันดังติ้งแล้วนะครับพอมันดังติ้งแล้วเราก็มาแตะเอาครับทุกคนครับแล้วก็วางถังใหม่ลงไปนะครับ อย่าลืมเติมเชื้อเพลิงด้วยนะครับโอเคมีพอครับมีพอ เอาออกซิเจนไปเรื่อยๆเออไม่ยากนะอย่างนี้ไม่ยากนะครับเนี่ย เออไม่ยาก ไม่ต้องไปฮอลลัสไม่ต้องอะไรนะครับการสร้างถังออกซิเจนรอบนี้ก็คือแค่ไปไล่เก็บหอยมาให้ได้นะครับเออถ้าเราเก็บแล้วเราได้ไข่มุกมาได้สองเม็ดเท่านั้นนะครับก็คือจบแล้วเพราะอย่างอื่นน่ะมันง่ายนะครับเออแต่ที่พี่แปลกใจคือเรามีท่อนไม้อยู่แต่ว่าไอ้ท่อนไม้นี้ ไม่สามารถ เอาไปใช้ทำเป็นเชื้อเพลิงได้นะเออเราต้อง เอาไป craft เป็นอะไรเนี่ยเป็น stick นะครับทุกคนครับอ่าเดี๋ยวพี่ลอง craft เป็น stick นะครับแล้ว craft เป็นบล็อกไม้นะครับอ่าดูนะว่า มันมันจะสามารถเอาไปเป็นเชื้อเพลิงยังไงได้บ้างนะครับอ่านี่พี่ได้ถังออกซิเจนสองอันแล้วนะครับเก็บก่อนนะทุกคนนะเก็บก่อน อ่าเรามีสองถังแล้วนะครับ ส่วนเชื้อเพลิงนะครับโอเคนะครับเป็นบล็อกไม้เนี่ยเอามาเผาได้นะเออถ้าเอาไม้ timber นี่มา craft เป็นบล็อกไม้ก่อน อ่าเสร็จแล้วนะครับตอนนี้พี่ก็มาที่แท็บ True แล้วพี่ก็สามารถ craft ถังออกซิเจนได้แล้ว เรียบร้อยครับทุกคนครับ ดูนะพี่แบบก็จะสามารถลงไปในน้ำได้เห็นไหม เออนี่ไม่มีปัญหาแล้วครับเรื่องการลงน้ำแล้วนะ อืมเดี๋ยวเราจะลองมาว่ายสำรวจดูนะครับเนี่ยมันก็จะสุ่มเป็นปูบ้างนะครับเวลามันอ้าออกมานะเราก็ดูอันที่มันอ้าๆนะครับ อันนี้ อันนี้ไม่มีอะไรเลยครับอันนี้ก็จะเป็นปูครับ เอออันนี้นี่นี่เห็นไหมนี่ก็มีหอยเห็นไหม เนี่ยได้หอยตรงนี้ละโอ้โหเราเอาแท่งไม้ไปวางอะไรก็ไม่รู้ตรงนั้นนะครับทุกคนครับมันเป็นเหมือนรั้วนะเนี่ยไอ้ที่คราฟมาเนี่ยมันไม่ใช่เป็นสติ๊กไม้นะครับ เออ อ่ะดีครับทุกคนครับตรงนี้อีกอันหนึ่ง เนี่ยเห็นไหมพี่ก็ได้ละสองเม็ดนะครับเออ ไม่ยากเลยนะไม่ยากเลย ไม่ยากเลย ถ้าเราเจอแนวปะการังกว้างๆนะโดยเฉพาะแบบใกล้ๆหมู่บ้านอย่างเงี้ยแนวมันกว้างอยู่แล้วนะครับมันเจอแน่นอนนะมันเจอแน่นอน ส่วนหอยนะครับการเอามาเลี้ยงที่บ้านนี่ก็ทำได้เหมือนกันนะเนี่ยมันสุ่มมันก็จะสุ่มเปิดออกมาเปิดเปิดปิดปิดนะครับคอยสังเกตดูนะแล้วมันจะสุ่มออกมานะครับบางทีก็ออกมาเป็นปูนะครับเออพี่ว่าบางทีมันก็น่าจะสุ่มออกมาแล้วได้เป็นไข่มุกนะครับน่าจะมีเลทอยู่นะแต่ในทะเลมันมีเยอะเนาะเออเพราะฉะนั้นเราก็สามารถไปไปแบบ ไปขุดขุดขุดมาแล้วก็มาวางเรียงรอบบ้านก็ได้เพื่อความปลอดภัยนะครับถ้าใครจะทำฟาร์มหอยนะเออน้ำไม่จำเป็นต้องลึกนะครับสังเกตดูแล้วนะทุกคนนะว่าน้ำแค่หนึ่งบล็อกก็อ้าได้เหมือนกันครับก็อ้าได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็แค่คอยดูครับว่าเวลามันอ้ามาแล้วมันมีหอยหรือเปล่าครับพอมันอ้าเสร็จสักแป๊บหนึ่งมันก็จะงับลงไปเห็นไหมทุกคนเออมันอ้างับอ้างับนะครับบางทีมันก็ออกมาเป็นปูนะครับพี่ว่าบางทีมันก็น่าจะออกมาเป็น หอยได้นะเอ้ยออกมาเป็นไข่มุกนะครับเออ โอเคนะทุกคนนะ นี่ก็คือวิธีการสร้างเครื่องออกซิเจนนะครับไม่ยากเลยนะไม่ยากเลยขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ